วันนี้พวกเราไม่ได้อยู่ที่ร้านกันครับผมวันนี้เราอยู่กันที่ชะอำครับผม ก็คือกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม outing ของบริษัทครับเป็นวันหยุดบริษัทแบบประจำปีของบริษัทเราเนาะนี่ฮะ เครื่องดื่มของเราก็ จัดเต็มนะฮะเป็นการเลี้ยงขอบคุณแล้วก็ตอบแทนเนาะสำหรับ การทำงานของเราพวกเรามาเนี่ยทั้งหมด1 ปีเนาะพวกเขาก็ดูแล กิจการช่วยเหลือ support ผมมาตลอดวันนี้ผมต้องเป็น คนที่ดูแลนะฮะ
ถ่ายรูปภาพนิ่งค่ะเชิญ
ให้กับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะกิจกรรมวันนี้เราจะมีอะไรกันบ้างไปกันครับผม นี่คือ welcome drink ของ วันแรกแล้วก็กิจกรรมแรก welcome drink ได้ไปยัง welcome drink
ยังครับยังหิวมากเลยตอนนี้
ทุกคนยังไม่มีใครดื่มเลยใช่ไหมโอ้โหยังใสๆกันเลยยังใสๆกันเลยฮะเดี๋ยวสักพักหนึ่งจะดูหน้าไว้เลยครับตึงแน่นอน มา welcome drink กันเร็วมันคือแผนของผมนะฮะ
แกไม่รอดแน่
มันคือการปรับอารมณ์นะฮะต้อง welcome drink เท่านั้น โชว์กินให้เด็กมันดูที กินให้เด็กมันดู
ให้ผมดูหน่อย
เสียมึงดู
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆกุสามโก้
อ่ะ นี่ฮะ ไม่มีการลำเอียงอยู่แล้วครับสำหรับลาว Auto Glam ชัดเจนตรงปก
อ้าวแกงออกที่
อ่ะ
Auto Glam เย้
ขอบคุณขอบคุณมาเริ่มกิจกรรมกันดีกว่า
ไปเอาน้ำทะเลมาด้วยเนี่ยอุปกรณ์ตรงนี้แล้วก็เอามาบิดใส่ โหล ถ้าหมดเวลาเดี๋ยวมาวัดกันว่าทีมไหนได้เยอะสุดชนะ
เร็ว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 
ที่หนึ่งครับเย้
เฮ้ยหัวหน้าช่างของแท้เหรอเอ้ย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 
หนาว
เอ้ยอันนี้มาใหม่แต่ก็มาแรงเอ้ย
ที่หนึ่งนี่ว่า
หิวหิวหิว
กินเลยกินเลย
ที่หนึ่งนี่ว่า
ใครอยากกินทักเลย
กินเลยกินเลย
เอ้ย
เดี๋ยว
Number one ครับ
ผู้การกินเลยเดี๋ยวขอให้ผมกินใหม่
สดชื
หวานเจี๊ยบเขากินกันหมดแล้ว
่น แชมป์
สำหรับเกมนี้สร้างอะไรก็ได้ที่ตัวเองคิดว่ามันน่าจะถูกใจบอสเพราะบอสเป็นคนตัดสินใจใช่ไหม มึงจะปั้นให้แม่งเป็นล้อแม็กเวกฟอร์สสักลายหนึ่งก็ได้ มันน่าจะง่ายเกินไปหรือเปล่า
หนึ่ง สอง
เอาเริ่มแล้วนะ
เรามา present กันนะคะ
คืออู่ซ่อม อันนี้บอสสามบอสที่อยู่ข้างบนเป็นลูกน้องทำงาน
คฤหาสน์นี่คือคฤหาสน์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่แต่ว่า
โอ้แม่
เป็นฮาเลมเป็นฮาเลม
เฮ้ยฮาเลมด้วย
สองอันนี้ไม่อันนี้จิบกาแฟ
อ้าว
ทีนี้ผมก็ present ได้ประมาณนี้แหละครับ
โอเคตบมือหน่อยอ่ะ
ตั้งชื่อเลยค่ะ ขอให้ตั้งชื่อหน่อยได้ไหมคะ
ปราสาทในฝันของ Auto Glam
จากวิวัฒนาการคันที่หมีดำ คันที่สอง
นี่ นี่
โอ้โห
นี่มีรายละเอียด
พื้นที่นี้เนี่ยรับรถได้เป็นร้อย
โอ้โห
เราฟาร์มอะไร
หมี
หน้าหมีเป็นหน้าหมี
อ๋ออันนี้คือหูนี่คือหน้าหมี
ตา
แต่ตาหมีมันโปนขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นฉันมันผิดตรงไหน ชีวิตฉันใครกำกับ
ก็คือเราเป็นฟาร์มหมี
ฟาร์มหมี
หมีอันดับหนึ่งของประเทศไทย
อ๋ออันนี้คือสัญลักษณ์แทนคำว่าฟาร์มหมี
อ้าวที่หนึ่งนะคะ เราจะประกาศผู้โชคดีแล้ว ได้แก่สี สี สี สีเหลืองค่ะ
กูบอกแล้ว
สีเขียว
หนาวอีกแล้วหนาวอีกแล้วเจ๊ หนาวอีกแล้ว
เป็นแชมป์อีกแล้ว
ที่หนึ่งตำแหน่งที่สาม ก็เป็นของสีชมพูครับผม
บอกแล้ว Auto Glam ดังไกลที่สุดในโลกครับ
หรือกินได้หมด นี่ จำร้านนี้ได้ป่ะทีจำร้านนี้ได้ป่ะ จำได้ครับจำได้ป่ะ จำได้ครับ ก็ร้านนี้เป็นปีที่2อย่างที่บอกเนาะปีนี้มีหมามาด้วย2ตัว นี่ หมาเพิ่มมีหมามาเพิ่มกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้เจอกัน กับปาร์ตี้คืนแรก
ใต้กระโปรงเฮ็ดให้อ้ายหลงหักเจ้าตั้งแต่วันนั้น หรือฟ้าลิขิต ให้สองเฮานั้นได้เจอ กัน
ชนะเว้ยดวงเปิดดวงเปิด
เพลงที่สองแล้วกัน
นี่ครับเครดิตเครดิต
สิ่งใดก็สมพัฒนาด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆฮะร่ำรวยยิ่งใหญ่ขึ้นไปด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆฮะ พร้อมกัน Happy birthday to you.